ไม่จริง นี่ข้าตาฝาดไปใช่ไหม ทำไม
เพื่อว่าพระเจ้าจะให้อภัยพวกเราทุกคน
งั้นข้าพระองค์แจกเสื้อเลยนะพะยะค่ะ
เริ่มตั้งแต่กษัตริย์ เมื่อพระเจ้าทรงเห็นชาวนีเนเวห์หันหนีจากความชั่วร้าย พระเจ้าจึงเปลี่ยนใจเรื่องภัยพิบัติที่พระองค์ได้ทรงประกาศไว้ โยนาห์ยืนมองชาวนีเนเวห์ด้วยความขัดเคืองใจ โมโห ไม่พึงพอใจ
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงแสนดี ทรงมีความสงสาร เมตตากรุณา ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เมืองนีเนเว รอดพ้นจากภัยอันตรายด้วย ขอทรงโปรดให้เอาชีวิตข้าไป เพราะว่าต่อให้ข้ามีชีวิตอยู่ ก็สูญสิ้นเปล่า ขอองค์พระเจ้า ข้าไปเถิด
สมควรแล้วหรือที่เจ้าจะโกรธ
โยนาห์ลุกขึ้น
สมควร
แล้วเดินออกนอกเมืองเพื่อที่จะไปมองชาวเมืองนีนาเว
ทำไมร้อนจัง ทำไมข้ารู้สึกร้อนขนาดนี้ ข้าอยากได้น้ำ ร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวข้าต้องแวะ โอ้ย โอ้ย รู้สึกเย็นแล้ว รู้สึกสบายตัวแล้ว ทำไมข้าเป็นอย่างนี้ ข้าป่วยเหรอ มีความสุข
โยนารู้สึกสบายและยินดีมาก
ขอบคุณพระเจ้า
ณ วันอรุณรุ่นพระอาทิตย์ได้ขึ้นมา พระเจ้าทรงประทานให้มีหนอนตัวหนึ่ง มากินต้นละหุ่ง